Samsung Micro SD Card ขนาด 256 GB นะครับ เป็นรุ่น Pro Plus นะครับ ความเร็วในการอ่านนะครับอยู่ที่ 160 เมกต่อวินาที และความเร็วในการเขียนอยู่ที่ 120 เมกต่อวินาที ตัวนี้เป็นของแท้นะครับ ซื้อมาจากร้าน Legend นะครับ ประกัน 10 ปีนะครับผม นะครับ ตัวนี้นะครับเมื่อเราแกะออกมานะครับ ก็จะเป็นซองพลาสติกแบบนี้นะครับ แกะออกมานะครับที่ตัวอะแดปเตอร์นะครับ ก็จะมีการสลักนะครับ เป็นเขียนว่า Samsung นะครับ ถ้าเป็นของปลอมจะไม่มีการสลักโลโก้ Samsung แบบนี้นะครับ แกะตัว micro SD card ออกมานะครับ ก็จะสังเกตว่านะครับการ์ดก็มีความหนาระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็การสกรีนนะครับ มีความคมชัดนะครับ ตัวเลข 256 ก็จะมีความบางนะครับ บางกว่าตัวของปลอมนะครับ ถ้าเป็นของปลอมเนี่ยตัวเลขตัวหนังสือเนี่ยจะหนาๆนะครับ มาดูในส่วนของการทดสอบบันทึกกันนะครับ ผมนำการ์ดนะครับไปใส่ยังกล้อง Action Camera นะครับ แล้วก็บันทึกแบบ 4K ยาวๆนะครับผม ยาวจนการ์ดเต็มนะครับ ซึ่งถ้าเป็นการ์ดปลอมนะครับ เราจะไม่สามารถเปิดไฟล์ได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ขึ้นว่าการ์ดช้าเกินไปไม่สามารถบันทึกได้นะครับ แต่อันนี้นะครับเป็นการ์ดแท้นะครับ ดังนั้นจึงบันทึกได้แบบลื่นไหลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไฟล์ที่ได้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ด้วยความจุขนาด 256 จิกนะครับ เนี่ยนะครับ ได้วิดีโอทั้งหมด 75 คลิปนะครับ ความยาว 10 ชั่วโมงครึ่งนะครับผมเนี่ยนะครับ ถ่ายเป็นแบบ 4K นะครับ เรียกได้ว่าจุใจทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวไฟล์นะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ เราสามารถเปิดดูได้ทุกไฟล์นะครับ เปิดเช็คให้ดูเลยนะครับ แล้วก็ อันนี้พรีวิวอาจจะช้านิดนึงนะครับ แต่สามารถใช้ได้ทุกไฟล์นะครับ ในส่วนของการทดสอบความเร็วด้วยโปรแกรมนะครับผม ก็ผลลัพธ์ออกมาประมาณนี้นะครับ ผมทดสอบไป 2 รอบนะครับ แบบ 64 กิกแล้วก็ 32 กิกนะครับ โอเค ถ้าสนใจสั่งซื้อตามผมนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ